เพลงพิณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะกันสวัสดีจ้า
ไหนหวัน
One, two, three,
โอ้โอ้
five,
โอ้
six,
โอ้ โอ้ เออ เออ นาย เห็นโอ้คือเก่งเดี๋ยวลูกฝรั่งซะดิเหียนมันนะ
ไหนไหน ไหนไหนพูดก่อน A อะไร
เอ็ม
A N
เอเอ็มหมู
โอ้ B bird
โอ้เอที่มด
เอ
ดีอะไรคะ
ยัน
โอ
เอีย้
ยอยากได้เข้ามาจ้ะเนาะ
ไหน B อะไร
ไปดู
B bird
ไปบอหนู
เออบีเวิร์ดโอ้ก็เก่งเถอะเนาะปาปาปาลงมาก่อนลูกมาผีป่ะโอ้ยจะเป็นอื่นค่ะเหียน
โอ้ เอียน เอียน
วันนี้พ่อเบียดกับแม่นุ่นพาน้องเมพินลงมาส่งบ้านอีกแล้วครับทุกคน พ่อกันบ่ท่านได้ถึงจักสมงเอง เออสิได้ไปอันงานอีกแล้วครับ อืมลงมาส่งกับย่าๆสวยด้านล่างครับทุกคน
มันจะพี่โป้เหรอคะ
เออโอ้ส่งผมแม่เพ่งพิน
อ๋อนั่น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 เอาไปไว้ก่อนเอาไปไว้ก่อนไม่เอาให้
ส่งส่งผมก็ไปตอนซ่อนเดี๋ยวเพ่งพินเอ้ย กินปีโป้ครับป่านนี้เออไอปีโป้ เพ่งพินกินปีโป้ใหญ่ โอ้
เอาเอา
ดีใจดีใจ
ไหน หนึ่ง
หนึ่งสองสี่
สาม
อ๋อ
สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ย คือส่งปากอย่างเดียวเนาะ
อันนี้สีอะไร
เก่งอ่ะ
ไม่ใช่สีชมพูนะ
สีส้ม
สีส้มขอบคุณค่ะก่อน อันเด้งดึงก่อน
อะเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึง
เด้งดึงเด้งดึงดึงเอาเป่าแคนเป่าแคน
อะเด้งดึง โอ้ยเก่ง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 ค่ะ ไปไปไปเข้าไปข้างในค่ะเก่งเก่งเถอะเนาะ อืมวันนี้มาส่งเพียงเพี้ยนไว้ด้านล่างอีกแล้วครับผมพี่น้องอืมพ่อเบียดกับแม่นุ่นจะไปทำงานที่ อ่าที่เมืองเขาเรียนอยู่ไหนเด้อ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์เมื่อนี้จะได้ตัวเมืองกาฬสินธุ์ครับพี่น้องอืมถ้าพอเพียงเพี้ยนแป๊บเดียว
เออ
เอ่อมาฮอดมื้อเช้าในตีห้านอนห้องกระตื่นประมาณเจ็ดโมงครึ่งตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะบ่ายสองโมงแล้วก็เราก็จะออกเดินทางไปอีก นี่ ทีมงานพลขับพร้อมครับพี่น้องพร้อมที่จะเดินทางแล้วเรียบร้อย อืมแล้วตอนนี้เล่น TikTok ซะก่อนจะสิเดินทาง
เออเล่น TikTok เร็ว
อืม นางแอกกำโหลดได้มาถึงจะที่กอง เอา
อ่ะ
เริ่มเริ่มเริ่ม
จ่านะ
เอาตุจ้าตุจ้า โอ้ ตุจ้า อ๋อ โอ้ข้าจะกินข้าจะกิน โอ้ตุจ้าสาธุ สาธุไม่เป็นสาธุ สาธุจ้า โอ้ย เออ อืมคนกำลังกายติ๊กต็อกไปน้องนี่ว่าสาธุ เก่งกินเด้อ พ่อแม่ไปทำงานก่อนนะคะ
อยู่กับย่านะ
อยู่กับย่านะคะ
บอจังไหน
โอ้ยบัวว่าซั่น บัวจังได๋อยู่กับย่าเดี๋ยวอยู่เป็นหมู่ย่าย่าอยู่คนเดียว
แม่กำลังหาตังค์
ย่าอยู่คนเดียวหนูอยู่เป็นเพื่อนย่านะคะ จ้า
หนึ่ง
หนึ่งสอง สี่
หนึ่งสองสี่
สามบ่มีเลยมื้อนี้ ว้า
เอาแกะที่หลานหนูแกะได้อยู่
ไปพอกับแม่เพียงงานก่อนนะจ้าบ๊ายบายค่ะเพียงเพียน
แกะได้อยู่ บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
เอาจุ๊บๆค่ะบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ นี่จุด